สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องสระโอะลดรูปนะคะ เชิญรับชมค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนเรื่องสระโอะนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนสระโอะลดรูปกันนะคะ สระโอะเมื่อมีตัวสะกดจะลดรูปนะคะ ไม่มีรูปสระปรากฏนะคะ มาดูแม่กงนะคะ จอโองอจง ผอโองอผง คอโองอคง ลอโองอลง แม่กลนะคะ บอโอนอบน จอโอนอจน ขอโอนอขน คอโอนอคน แม่กลมนะคะ จอโอมอจม ดอโอมอดม สอโอมอสม ลอโอมอลม แม่กกนะคะ ตอโอกอตก ปอโอกอปก หอโอกอหก นอโอกอนก นะคะ มาดูแม่กดต่อเลยนะคะ จอโอดอจด อโอดออด สอโอดอสด มอโอดอมด แม่กบนะคะ กอโอบอกบ ตอโอบอตบ สอโอบอศบ พอโอบอพบนะคะ จะเห็นได้ว่าสระโอเมื่อมีตัวสะกดจะลดรูปนะคะ ไม่ปรากฏสระ จะเป็นแค่ตัวสะกดให้เห็นนะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสระโอลดรูป และทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด และ ห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ